ดีครับ พากย์ส่อหร่อบอลไทย วันนี้มาพบกับควันหลงหลังเกม ที่ทีมชาติไทยพลิกนรกเฉือนทีมชาติฟิลิปปินส์สุดมันในช่วงท้ายเกมของการแข่งช่วงต่อเวลาพิเศษ ด้วยลูกโหม่งของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเวียดนาม ผลการแข่งขันทำให้อาเซียนไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทีมชาติเวียดนามที่หวังจะเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในรอบชิงชนะเลิศ เพราะว่าจะเป็นงานที่ง่ายมากกว่าเจอทีมชาติไทย แต่ทีมชาติไทยก็คือทีมชาติไทย ศักดิ์ศรีพี่ใหญ่ของอาเซียนจะมาตกม้าตายในบ้านของตัวเองนั้นเป็นไปได้ยาก แชมป์ 7 สมัยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแน่นอน เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและชาวเวียดนามว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรที่ทีมไทยสามารถชนะและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ท่านแรกกล่าวว่าทีมชาติฟิลิปปินส์สมควรที่จะได้รับความชื่นชม เพราะว่าเล่นได้ดีมาก แต่ตั้งรับมากจนเกินไป แทนที่จะบุกเกมใส่ทีมชาติไทยทั้งที่มีโอกาสสู้ได้ ท่านต่อมา ฟิลิปปินส์เล่นได้ดี แต่ทีมชาติไทยยังคงเป็นอะไรที่แตกต่างมาก ไทยโชคดีจากการตัดสินที่เอนเอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้าน โอ้ย อ้าว เขาก็มีภาพช้ามีวาร์อยู่ บ่ได้โกงดอก ท่านต่อมา นี่คือโชคชะตาที่ชาวเวียดนามจะได้ชำระแค้นกับคนไทย โอ้ แค้น 2 ปีเลยบ่าว เอาคักๆ เด้อ รอบชิงถ้าเบิ่งคือกันละ ทีมชาติไทยไม่ได้แข็งแกร่งมากนักในปีนี้ มันเป็นการดีที่เวียดนามของเราจะชำระแค้น ไทยจะแพ้เวียดนามถ้าเล่นได้แค่นี้ ทีมชาติไทยเอามาเลย เราจะกินหม้อไฟ ปีที่แล้วก็ว่าสิกินหม้อไฟนี่ละ เอาเอ้ย บ่ได้กินจักเทื่อ ปีนี้ก็สิกินหม้อไฟอีกแล้ว ระวังมันลวกปากเด้อ มันสิบ่ได้กินซ้ำบุ สิได้จ้ำแจ่วหื้อได้ดอก ท่านต่อมา ในสภาพอากาศเช่นนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการกินหม้อไฟไทย อีกแล้ว กินหม้อไฟอีกแล้ว ช่วงนี้ปีใหม่ไปกินหมูกระทะก่อน อ้าว มันสิลวกปากเด้หม้อไฟไทย ท่านต่อมา เวียดนามจะกินหม้อไฟไทย และจะชนะทีมชาติไทย 3-0 ท่านต่อมา การเป็นแชมป์จะต้องชนะทีมชาติไทย ถึงจะเป็นการจดจำ ฉันอยากเอาชนะทีมชาติไทย อีกแล้ว สองเทื่อแล้วเด้ อ้าว จำบ่ได้บ่ ปีที่แล้วก็เว้าจั่งซี้ล่ะ ทีแรกนี่ พอจบเกม เหงาพอปานไก่เป็นห่า ท่านต่อมา ศุภณัฏฐ์ยังคงเป็นตัวความหวังของไทย แม้ในแมตช์นี้ผู้บรรยายบอกว่าเขาป่วย แต่เขาลงมาแป๊บเดียวก็ทำประตูให้ทีมชาติไทยเอาชนะและสามารถเข้าชิงได้จนได้รับแมนออฟเดอะแมตช์ ของแท้เขาบ่เล่นโดนดอก อ้าว ลงไป 4-5 นาทีก็ยิงแล้ว ขนาดป่วยเด้นี่ คันบ่ป่วยนี่ฟิลิปปินส์นี่ 3-0 น่ะ สิบอกให้ ท่านต่อมา ไทยคือคู่ต่อสู้ที่คู่ควรที่สุดที่จะเผชิญหน้ากับทีมชาติเวียดนามในรอบชิง พวกเขาคือทีมที่เราติดหนี้แค้นมากที่สุด โอ้ย แค้นฝังหุ่นอีหลีเวียดนามพี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮาต้องเฮ็ดเส้นเวียดนามโดยการเป็นแชมป์อีก <laughs> ท่านต่อมา ไทยครอบครองบอลได้ดี แต่เล่นช้า ถ้าไทยเล่นได้แค่นี้ เวียดนามจะคว้าแชมป์แน่นอน โอ้ย มั่นใจคักแท้ อ้าว บอลบ่ได้เล่นคือเก่าทุกนัดเด้ นัดชิงย่านขาสั่นปับๆๆๆ เล่นได้คือเก่าบ่ล่ะเวียดนาม เจอไทยเข้าไปกดดันซะแล้ว มาพบกับคอมเมนต์ชาวอาเซียนบ้าง ท่านแรกจากเมียนมา ทีมชาติไทยก็คือทีมชาติไทยนั่นล่ะพี่น้อง ฟิลิปปินส์ก็เก่งอยู่ดอกปีนี้ แต่ว่ามันก็บ่หมานพอสิได้ชิงชนะเลิศดอก ท่านต่อมา คู่นี้มันมาก ลุ้นกันจนหยดสุดท้ายในช่วงต่อเวลาพิเศษ ฟิลิปปินส์ทำได้ค่อนข้างดี แม่นอยู่ดอกพี่น้อง ฟิลิปปินส์เล่นได้ดีอยู่เมื่อคืนนี่ กดดันทีมชาติไทยของเฮาจนเยี่ยวเหนียวคือกันละ ปฏิวัติ คำไหม เซฟไว้ปาฏิหาริย์ซื่อๆ ตั๊ว ทีมชาติไทยมันโกง ลูกแรกมันออกไปแล้ว กรรมการเข้าข้างประเทศไทย จักโกงบ่โกงล่ะพี่น้องเอ้ย ว่ามันว่าบ่ออกเนาะ กรรมการตัดสินแล้วก็สิได้ตั๊ว ท่านต่อมา ทีมชาติฟิลิปปินส์ของเราสดใสมากขึ้น มีโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณทีมชาติของเรา ท่านต่อมา จงยืนหยัดและเดินหน้าต่อไป เราไม่ต้องเสียใจในค่ำคืนนี้ เล่นที่บ้านของเขา เราโดนโกง ทีมชาติไทยชุดนี้ไม่แกร่งมากนัก มันเป็นช่วงเวลาที่เวียดนามของเราจะสามารถคว้าแชมป์ได้ มั่นใจคักเนาะ อ้าว ตั้งแต่เพิ่นได้ศูนย์หน้าโตใหม่มา เหงียนซวนเซินนะ คักเนาะ เราได้เปรียบทีมชาติไทยค่อนข้างมาก เพราะว่าทีมชาติไทยมีผู้เล่นบาดเจ็บ และเล่นในช่วงต่อเวลา แถมยังต้องเดินทางมาเยือนเวียดนาม และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้าย เราจะกินหม้อไฟไทยในปีนี้ มาเร็วๆ ได้เลย ทีมชาติไทย เดี๋ยวเจอกัน อ้าว ถ้าเบิ่งโลดนัดชิงนี่ ไผสิเป็นหมู่ ไผสิเป็นจ่ากันเนี่ย ไผสิคว้าแชมป์ พี่น้องเอ้ย ติดตามกันต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับผม